กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้กำลังหาเลาะหาซื้อมันได้พี่น้อง แล้วก็พาพี่น้องเที่ยวส้ม
มันบ่
แถวไห้นี่ละ
มันเกี่ยวบ่
มีหลายเจ้าอีหลี แล้วก็สิมาโอ้มันล่มก็แม่ใหญ่คนนี่เนาะเราคือแข็งแห้งแท้สันดอกเลย ก็เลยเป็นที่สนใจของป้าเมา
เข้าแล้วบ่
คือแม่ใหญ่ยังแข็งแห้งอยู่ป้าเมาบื้นขึ้นพังของเกือบตาย
จักปีแล้วแม่ใหญ่จ้ะนะ เจ็ดสิบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้น้องให้ร้านสาวเป็นมือกล้องให้เนาะ
สาวซุยพี่น้อง
เราจะชื่อ มันแก้วบ่
มาเบิ่งหน้าเพิ่นดูบ่ว่า นี่สาวจุ้ยมาพาแม่ใหญ่นะแม่ใหญ่ อันเจ้านั่งเรือมาน่ะไผมาส่ง
เสือคิว
เรือคิว
เออบ้านน่ะว่าพุ่นมาชง
อันจ้างเขาบ่แม่ใหญ่
จ้างผู้ละสาวบาท
จ้ะ ผู้เช่าบาท
เออ
จักโมงเขาจะมาเอาบัดนี้
สามหมู
สามโมงบัดบัดบัดเมื่อการจ้างอีบ่หรือเช่าบาทแล้วไปกลับ
มีได้จ้างแล้ว จ้างเขาสาวบาทนั่นแหละ
จ้างเธอเช่าบาทพี่น้องไปกลับ
อืม
อืมจ้างเฮือคิว
นี่ก็มาเอาก็เห็นติ่งมันแต่ว่าแม่ จ้างเหอคิว
แม่เฒ่าน่ะอยู่บ้านท่านี่
เออบ้านถาดนี่แหละ
แม่เฒ่าคือแข็งแห้งแท้จนเจ็ดสิบปีจะคือบืนกับตะผังคองดะ
โอ้ย บืนไปให้แล้วเฮ้ย
ป้า บืนไปหันแล้วลาวอ่ะ พี่น้องเอ้ยการทำมาหากินของงานชาวบ้านอยู่ใกล้คลองน่ะสะดวกสบายกว่าบ้านน้ำมงเฮาได้
ยาละ
อันนี้เป็นพี่น้องบ้านน้ำพองท่าโดย
บ้านนาหมูบ่ มีบักเล่
ผู้นี้แหละขั้นแม่นกับพี่พี่พี่ผู้นี้
เออ ป้าเอาป้าเอาบ่บักแล่น
<laughs>
เอ้ยจัดเนาะนั่นแหละป้า ไปไปเอา
ไปพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งซื้อเปลือกซื้อมัน สิได้หยังแหน่เมื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อ มามื้อนี้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศแถวอัน แคมคลองพี่น้องเอ้ยมีเครื่อง ปลูกนานาชนิด หลายอันพันอย่างอยู่นั่นนี่นะ ป้าโธ่
ให้เล่าเว้ยเนาะ
แม่น โธ่ เจ๊ใช้แดกเจ้าได้ยังแหละ
สิได้ไปเลยผู้ไทยไปหาเสือกินนะฮะ
ใช้เจ้าสิซื้อยังให้ว่าที่เมียเจ้าน่ะมื้อนี้
สิซื้อหยัง
อืมสิซื้อเผือกซื้อมันซื้อพี่สัง
ไม่ซื้อฮะ
<laughs> ยังบ่ทันได้ยังพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมโอ้ยกว้างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เที่ยวชมบรรยากาศ บรรยากาศแถวคลอง เบิ่งแม่เจ๊ใส่แดกเพิ่น กำลังอัน เบิ่งคุดคุดคุดมันแก้วอยู่เนาะมันเผา สิให้เบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังให้เบิ่งละมีแต่เบิ่งกัน ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติแถมอัน แถวแถวคลองนี่เพิ่นมี สิมีเวียกเฮ็ดต่างบ้านเฮาปลูกผักปลูกพืช ขาย ไปต้มน้ำผักขาย ขายส่งตลาดน้ำเพิ่นว่ามันหลายกับน้ำผัก นี่เด้นี่พี่น้อง ผักกาดนี่เพิ่นก็สิเอาไปม้วนม้วนแล้วก็สิไปอบไว้ อบไว้แล้วก็สิไปต้มน้ำผักเนาะ พูนเอิ้นหากันพี่น้อง พูดปะว่า ถ้าเบิ่งถ้าส้มกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้หยังเมื่อมาเนี่ย
ยาวถิ่มตึ้มมา
ป้าเถอะ ไผเอาให้เจ้าปะว่า
ผู้บ่าวผมยาวผู้ไปกินอันเลือดกัน
ไอ้หนุ่มผมยาวเว้ยเข้ากล้องเลย
มาหาข่อยเนี่ยติ
น่ะ
เจ้าก็ได้ข่อยมาบ้านเจ้าได้นี่ข่อยเกือบก้นหัก นั่งรถบูมาปุ้ยข่อยบ่เคยมาจักเถื่อฮะก็มาทำอิฐทำออ
สวัสดีพี่น้อง
เอ็งเข้าไปทำสบายดี
มาเคือ
สบายดีพี่น้อง
หน่วยนะเป็นตาแสบให้เมื่อกี้ก็ตำมาหุ
มะเขือ ขอได้อยู่บ่เนาะป้าเมาเนี่ยอยากขอพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยากกินอยากพอ
บ่ ขอได้อยู่บ่เนาะ ลองขอเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ขอแน่เด้อมะเขือตัวแขกนี่ เพิ่นใจดีเด้อพี่น้องไปเบิ่งหน้าตาก่อน ไปเบิ่งหน้าตาก่อนคือใจดีแท้ นี่เด้ตัวแขก หน้าตาบักงามๆนึงพี่น้องเอ้ย มีตัวแขกแต่ว่าอันมันพลอยๆนี่ อันคำและเมื่อบ่
ช้าหมูเออมาเอาเนี่ยมันหนุ่ม
เออสามโมงแม่นเฮือมาเอาแล้วก็เมื่อ
เออมาเอาแล้วก็มือ
อันของเจ้ามีหยังแน่ในสวนนี่
ก็นี่ดิประกาศไปนี่นี่นั่น นั่นดิ
ของเพิ่นมีผักกาดแล้วก็มีหมากข้าวโพดบ่
เออ
แล้วก็มีมันเผา หมากเลน หมากหุ่งมีบ่
นั่นแหละนั่นดิดิ
เออ กล้วยก็แม่นบ่
เออแม่น
ป้าพี่น้องเพิ่นคือมีหลายแนวแท้พี่น้อง
นี่ตลาดสวน
ป้า มีหลายอย่างเลย อืม แต่สะอ่อน ฮะ เออ ใส่เจ๊เจ๊ได้หยังเกาะ
ฮะ
แล้วบอกพริก
ไทย
มันก็คือเอาเมดอย่างว่าจะเก็บมันคือไปเลยนี่มือแบบ
อ่าสิบ่แซ่บเด้นะ มึงแน่เจ้เพิ่นสิไปตำมัน
เอาเมดนี่ทางมันก็คือ
ตำ
เอา
เฮ็ดกับข้าวสู่กินตอนเพลเพิ่นว่า โอ้เจ้เพิ่นเกียมพร้อมพี่น้องเอ้ย
นะ นะเก็บเอามาคือนี่บัดบัดมือบัดเวได้ซะ
เอาไปตำใส่หมักหุ่งอีก
ฮะ
ไปเห็นแนวมันสุก
มามามาคือต่อต้น
เจ้เพิ่นสลัดเอาไว้เห็นแนวสิเป้าอีกคนเด้อซั่นน่ะ
นั่นแหละว่าบัดบัดเวได้เก็บเอาแม่มาคือ เวเวได้ซะ เด้ออย่าไปเชื่อ
เออเอาเก็บมันให้แม่ปะว่า
เก็บอันไม่ยาวใส่ถุงน้ำมือนะ ไปเก็บเอา กินกับลาบกับก้อยมืองานนะ
เก็บเลย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ให้เก็บเอาโลเดอร์เพิ่นว่ามาเขือนี่
มะเขือค่อยยาวเอา
เอา
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
จ้าตื่นมาเคอห้ำหยาว
<laughs> เจ้เพิ่นตื่นมาเกือบ
ฮะมา
บ่ว่าแต่เจ้เด้อพี่น้องป้าเมาก็บ่เคยเห็นมะเขือค่อยยาวปานนี้
น่ะ
เออ
งามงามงาม
เก็บเอาเฮ้ยเก็บเอามันสิแซ่บปานใดรสชาติมัน โอ้ยผู้บ่าวพมานั่งเห็นยังเนาะอันนี้เนาะ
บ่มีสัญญาณบ่มีสัญญาณมื้อนี้ผู้บ่าวกะ
กระบะผู้บ่าวหาสัญญาณบ่ได้
หาสัญญาณพี่น้องเอ้ยจักสิโทรหาสาวใดล่ะบ่ฮู้
หาสัญญาณโทรศัพท์ก่อน โอ้ยโสดผู้รู้รูปบ่มีสาว
<laughs> โสดยังเกาะ
โสดผู้รู้รูปก็ได้นี่นะโสดอันนี้อรออยู่แหละ
<laughs> โสดปะรู้ลุบ โสดอีหลีอะไร โอ้ยบ่เคยได้ยินพี่น้องโสดโสดปะรู้ลุบ
โสดคักโสดแน่เลย
โอ้ยเป็นตาลุตนเนาะ
หามาให้เลยได้
บ่อยากสละโสดแต่บ่ดะ
อยากสละอยู่แต่บ่มี
กับผู้ว่าวอยู่อันนี้
<laughs> โอ้ยจะเป็นศาสตร์
บ่มีสัญญาณบ่ได้
ก่อนผีมันแสบ
เบิ่งวิธีเพิ่นสิ
โอ้ย
เพิ่นสิขุดมันพี่น้อง
พาซื้อเสียมเพิ่นกับบ่ซื้อ
เคยใหม่สิขุดมันเสียมก็บ่ถือ
โอ้
เอาผ้าขุดเอาเบิ่งแหน่ เพราะว่าหาเก็บเอาหลายๆเนี่ยเด้อมะเขือมะเล่นน่ะ
เก็บอะไรได้ มันงานนะพัด ฮะ
เพิ่นให้เก็บเอาโลดพี่น้องเอ้ยมะเขือมะเล่นก็บ่ได้ซื้อ
มาคือค่อยนี่
ฉันบ่
ฮะ เออเห็นเกี่ยวหญ้าอยู่กับหลุมปุ๊
ที่แท้ของเพิ่นเอง ที่แท้ของเคยใหม่เองพี่น้องหาเก็บเอาโลดเพิ่นว่า
บ่เออเออ เออ
มะเขือมะเล่น
งาม
ป้าโธ่พี่น้องเบิ่งแน่เจ้เก็บเอาเฮ้ยเก็บเอา
มักเล่น ยังมันคือเลิกแค่ผีของเจ้า
เออเขาพูดเลย
สาวสุยเก็บยังแน่ลูก
ยังบ่ได้เก็บมาหนังเผามันเผาอย่างเดียว
<laughs>
ตั้งแต่มานี่ก็หนวดมันเผาอย่างเดียวพี่น้องเลย หนักหัวแล้ว
ตด ไม่ได้กับตดอูด
เสียมกับบ่เธอ
ใส่ไหมซิมดู
ได้เคยเคยเคยใหม่
ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้วบอกได้จากหนังเผานะอยากซิมมันเผาเหรอเบ้อน่ะ
น้อย นี่มันมีเป็นโฮ
อืมหัวหน่อยหัวหน่อย
โอ้ย เอาหัวหนึ่งพี่ กินข้าวหมอกมาด้วย
โหนะไปขอข้างหลังโหยังโฮโลงเลย
โอโลง
ขอบใจเด้อ
ให้สยันเลยโฮโลง แม่ว่าเขาไปสยันนะโฮโลง
โอโลง อันโลงแปลว่าใหญ่ไงพี่น้อง
หัวโลงน่ะใหญ่เด้อพี่น้องโลงน่ะแปลว่าใหญ่ อันนี้เด้อสาน้อยๆนี่เอิ้นหยังสะ
โฮน้อยเออ
เออก็ได้ว่าติดก็ได้ว่า
เดียวเพิ่น
เออนี่คือคืออยู่
หัวหน่อยยังว่าหัวหน่อยอยู่หน่อยบ่กระโดดปิ๊กเนาะ
มีได้อันอันนะไว้เขาขุดแล้วเจ้าก็จังยืมน้องเขาขุดอัน เจอเอามากิน นี่มาหุงนะ
มาคุงกับปิดเอาบ่
อันนี้กลางจะเข้าเนี่ย
ไปเอาอยู่พุ่นไปยัง
อยู่พุ่นกะแมน
เนี่ยไปเอาอยู่พุ่นแล้วเอาอยู่พุ่นแหละ
อันนี้กะแมน ว่าอันนี้มันมาลงนะ
มันใหญ่มันสิตำเมด
เอา
ถ้าจะเอาก็เอาเมื่อแล้วแหละเอาเมื่อ
เพิ่นปรึกษากันพี่น้อง
เอาเมื่อตามเมื่องาน
ปรึกษากันว่าสิเอาอัน
พูดกะว่าไว้เรื่องมือนะ
เอาลายปันไดว่าซะ
เอากระสอบผัดบะหมี่บาท โอ้ย
กระตาดิ
กับเมียจ่อย
กระตา
ให้เพิ่นเอามาหุงมาตามเดิมมือ กระสกระทือเอาบุละสองหน่วยนี่
แน่ แน่นถือเอา
มือมีมือจะ เมียจ่อยสั่งว่ากระสอบลืม
กระโพดโพมึงดูเจ้นะลืมกระสอบมึงดู
ลืมกระสอบอยู่บ่รถ
อันความมันตื่นเต้นนะกระโพดใด
เต้นเนาะ มาเห็นนั่น
ได้จึงไปลืมกระสอบมึงดูพี่น้องจักสอบถือมาน่ะ
สอง
สอง
ถือมาสองกระสอบพี่น้องเพราะว่าลืม
ที่มาใส่มาหุงกับมันเผากันเด้อ
อ้ายโพดโพ
บ้าคืออยู่ตัวนี้
ดำๆก็กิน
กระตาอยู่ตัวนี้
แบบสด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 ๆพี่น้องเอ้ยสดสดๆใหม่ๆเจ้นะขี้ดินขี้ดอนบ่ได้สอเอามือปัดปัดกินโลดโผน
หวานอยู่ หวาน
<laughs> หวานอยู่เฮ้ย
พวกกินอยู่ ได้หัวใหญ่เด้คอยคอยก็สิกินแบบสดๆอยู่ในสวน
อืมงั้นบ่ทันเหี่ยว เอากินเบิ่ง
มะเขือเทศ
อย่างว่าเมื่อนี่
สิปิดหมองนี่แหละมันยังอีกนาทีเดียว
ฮะ เอาซ้ำด้วยสัตว์จะติดบะนี่นะ
หัวใหญ่ๆนะของของของเจ้านี่
มือก่อนนะจ๊ะ
ของแม่นี่หัวใหญ่ลิมันเผาเนาะปะว่า
เรา
นี่ดินแตะนะนี่นะนี่
สวนน่ะ เอ
อืมดินมันแตกค่ะ
อ มึงแน่พี่น้อง นี่ดินสิแตกแบบนี้ท่านหัวใหญ่น่ะ
ใส่ใส่ใส่คุ้มละในบ่
มึงแน่นี่
บ่บี
ว่าทุ่มละสี่ห้าไปเลย
เออ นี่นะพี่น้องนี่นี่นี่
แตก
ดิดินแตกเหิบดิหัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อันเจ้าน่ะนะหัวรีบรีบใด
ดินเตะ
เออของเจ้านี่คักเอลี น่ะพี่น้องแตกคูเหงาเลย
อย่ามาเจอ
แตกคูเหงาเลยของเจ้านี่
ก่อน
คณะ
บัวของเรางามเนาะ
วิธีคุดเพิ่นป้า
งามอีหลีเบิ่งค่ะให้เฮาขุดลองเบิ่งดูค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ร้านเผลอโคตรเบิ่งเลย
ขุดวงได้
คักเอลีแม่เอ้ย
อันนี้แหละร้านเผลอ
นี่เฮ้ยเอาเงานี่ก่อนนี่
งามนะอันนี้แหละร้านเผลอนะให้โคตรเบิ่ง
นี่นะบอกว่า
เอาจากเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ใหญ่
อย่าเห็ดขวัญสัตว์เลยที่บอกว่ามันสิมัดบ่ได้ อันเด้เพิ่นเห็ดขวัญที่ยาวๆ
ขุดง่ายนะตรงนี้ย่านจะหมัดนะ
หืม
ง่ายวะ
ไม่ห้าง
อย่าพาไปแขะหัวมันคุดเป็นวง
อ่ะ
ฉันบอก
คุดเป็นวงเดี๋ยวดึงปัวขึ้น วงอ้อมเด้คือเราพาคุดนะ
ชอบแต่ได้
ให้ใส่เฮาบ่
มึงแน่ป่าว่าคุดบ่อยากเป็นพี่น้องเลย
เอา
วงออกกว้างๆ
ดึงมานี่เอ้ยดึงมาแล้วมัน เกิดมาเฮาก็บ่ทันได้
เห็นเนาะแม่นเลยนะ
อ้า
ได้จักอันหัวอันเหงานี่ชุสิได้ลายแท้
อ่า เวิ้งออกอีกเพราะว่าอ่า
สาม
รุ่นรุ่นพี่น้องที่ได้จักหัว
ก็ซื้อ
ผู้คุดเป็นทางผู้
ก็ตามเขาซื้อเนี่ยเฮ้ย
อืมนะพี่น้อง่
สี อ่ะ
พี่ตาอยากมาปลูกเนาะคะแนวนี่
ห้า เหงานี่ได้หาหัว
อ้า หาหัวพี่น้อง
ปลา
บางแน
หาเพิ่น่นะ
เพราะว่าคุดเงานี่ได้หาหัว
ปลาหาเพิ่น
เนาะพี่น้องอันอันนี้ก็สมเนสมควรละสิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ เออเราไปกินข้าว
นี่เบิ่งแน่พี่น้องหัวมันเจ้านี่งามอีหลีของแม่นี่
ไป
โอ้ อะ
ปานเบิ่งไงนะได้จักมื่นนะ
ติดตามชมอ่าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
กูจะขุดมาเหมือว่าหันนะได้จัก
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เออ
กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง
เนี่ย
พ่อแม่ที่หักแพงทุกคน
เนี่ยมื่นนี่มันมีได้อ้าสิ เนี่ย
สบายด
แต่จงก็เอาแต่ซ้ำมื่นนะเฮ้ย
ี